เอาเปลี่ยนอันตะกร้าใหม่ด้วยจ้ะพี่น้อง น้องบ่าวต้อม งามๆจ้ะ ได้ปะ เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะพี่น้อง มันกระโพดอีหลีดอกน้องบ่าวต้อม
สามัคคีกันขนาดเด็กๆ
อ๋อ ร่วมด้วยช่วยกัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
บ่าวต้อม
สวัสดีครับ เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมนิวชาแนลอีกเช่นเคยพี่น้อง
ลิ้นพันแล้ว
ทำหักแหนงหน่อไม้พี่น้อง
แหนงหน่อไม้คือเก่าเนาะ
จ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า พามาหักแหนงหน่อไม้คือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง ลุงเพิ่นแต่งไว้แล้วนี่นี่เห็นบ่ เพิ่นน่ะ
ลงแต่งกอไปแล้ว
ก็อยากมันมืดแล้วนี่มุมบ่ได้กล้อง <laughs> บ่ได้มุมกล้องเนาะบ่าวต้อมเนาะ นี่เลยบ่าวต้อมพี่ อืมทำมาทำมา ต้องไปใกล้ๆเขาสิ ทำมาตรงงามๆพี่ เอาเปลี่ยนอันตะกร้าใหม่ด้วยจ้ะพี่น้อง น้องบ่าวต้อม งามๆจ้ะ
อวบขนาดเลย
งามค่ะขนาดเอ้าตกกับคาบเนาะเจ้าก็ได้ เปลี่ยนตะกร้าใหม่จ้ะ ตกสั่นเอาไว้เด้อเท่าเด้อบ่ต้องหัก ค่อยมาอีก เนี่ยสั่นหมดเลยนะแถวนะ
อืม คือหักไม่ออก
ไป เจ้าต้องเอาออกก่อนเลยไปเธอไปพุทธ พี่ละ ตัวพี่กัน ยังจะเร่งใส่สงกรานต์เนาะบ่ต้องเฮ็ดงานก็ได้
ไม่ค่อยมีเวลา ทำคลิป
อันนี้ก็ อาทิตย์กว่าแล้วบ่ได้บ่อาทิตย์เกือบอาทิตย์อาทิตย์กว่าเนาะเจ้าเนาะ
จ้า
อาทิตย์ได้บ่ เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะพี่น้อง มันก็โพดอีหลีดอกเนาะบ่ต้อม แรงเทแรงว่าขนาดมื้อหันเสียงผ้าดังหึมหึมก็ยังบ่ตก เนาะเฒ่าเนาะ
งามๆเลย
งามๆจ้ะ เนี่ยบ้านสลุงห้องกับมองเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าทางพี่น้องทาง ทางใดนะ ทางก็จะไอวินเนาะเพิ่นห้องอย่างเนาะ ตะกร้าแถวอีสาน สันไหลก็บ่ต้องเอาเด้อนะเอาไว้เอาเอาอีกคือเก่า นี่จ้ะพี่น้องงามๆจ้ะ แหนงน้อยอยากหลายเนาะเฒ่าเนาะซ้ำซ้ำล้านพี่แหนงน้อย
อย่างน้อยอยากเล่นเยอะ
อืมอืม อืม เอาแหนงมาบวบจ้ะพี่น้อง ตัวใดนะ
อืม
จุ่มไป ทางพี่ อืม อืม เอาจ้ะแหนงนะ แกงได้หมดเนาะบ่ตอมเนาะ ดูแนวแบบบ่ต้องทุบเลยได้จ้ะพี่น้อง
แต่ก็ไม่ค่อยสวยปานไหนเนาะ
อืมฝนบ่ตกอ่ะบ่ตอม
ฝนไม่ตก
จ้ะแหนงพอดีกินแกงจำนี่เท่าลงเลย อืม อืม ห่างเลขเทเลงบ้านเนาะบ่ต้อมเนาะ
เอาไม่ได้อะพี่น้องแบบนี้
เลือกเอานี่ดิ ส้มนี่เด้อเท้า นี่ดิเลือกเอาเนี่ย
จะเป็นบ้านเราก็เขาก็เอาหมดแหละ
เอาหมดเพิ่นว่าอันบ่ต้องเห็นบ่ที่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเอาได้หมดสาวลุงว่าซั่นน่ะ แกงได้หมดแล้วว่าซั่นน่ะ ไปไปเอาทางบวบพวกบ่ต้อง เอามาเอาเลยนี่ พี่ดิส้มนี่เท้าพี่เอาใกล้ๆพี่จ้ะ อ่ะ
หน้าแรงก็อยากเหี่ยวพี่น้อง
อืมเบิ่ง โอ้ยขนาดต้นไม้สำเร็จนั่นก็ยังยืนตาย พอแรงโพดเนาะบ่ตอมพิมพ์เอาพี่เท้าพี่จุ๊บพี่สวย จุ๊บพี่ จ้ะจุ๊บนี้เราได้หมดเลย พี่ ที่เฮ้อๆเนี่ยสะออนเนี่ยเนี่ย เอาได้ปะเถอะเอาได้นะเนาะ
มาต้มเออเออเออเลยเหนียวหักบอก
<laughs>
แข็ง
อ่ะพอเถอะเนี่ย เนี่ยแบบต้องทุบเลยจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ย ไป
เออเนี่ยนะหักไม่ออก
ก็เลยเออเอออย่าบอก งามๆเด้อจ้ะพี่น้อง
งาม
แดงน้อยๆกินได้หมดผลว่าหั่นเจ้าสิทิ่มไปหยังสาวลงเพิ่นว่าน้องบ่ตอม
มันเอาไม่ได้จริงๆพี่น้อง ในกล้องดูใหญ่เลยพี่น้องนะ
<laughs> อืม พี่เธอมาใกล้ๆพี่เอาตัวใกล้กล้องค่อยไปเท่าพี่พี่เอ๊
เราต้อมจะบอกก่อนพี่น้องถ้าเกิดเราดูในกล้องแบบเนี้ย โอ้มีแต่แหนงอวบๆแต่ความเป็นจริง ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะสลุงเนาะ
<laughs> จ้ะอ่ะดิเห็นไหมนะ
ถ้าเอาได้เราเอาหมดแล้ว
เอา เจ้าก็บ่หักลงพุงล่างเท้า
มันหักบ่ออกเห็นไหม
บ่
มันก็หักนั่นคือเก่าพี่น้อง
นี่ตัวนี้ เอาได้
อันแบบเนี้ย
มีแต่หักทิ่มบ่เตีย
เนี่ยหักทิ้งหมดเลยเนี่ย
มา เอาหนังไม้ก็ทักเอาไว้ห้าสิบ แล้วก็ตัด
หักให้พี่น้องดูไปพร้อมพี่น้องว่า
<laughs>
เขาอยากเห็นตอนที่ว่าหัก หักจนหมดจนสลุง
จ้ะ
แต่ก็ตอนที่เขาหักทิ้งพุ่น คือให้เสร็จเป็นจุ่มๆไปเลยคือหักทิ้งไปจุ่มไปเลยไง
บ่ ไปยังเร็วยัง
หมดแล้ว
ไปเรา
นี่หักทิ้งไปเลยพี่น้อง เนี่ย เนี่ย
เพิ่นเฮาซับออกเราเพิ่นสิแตกใหม่เนาะ
เนี่ย อืม
แต่เสียดายอย่างหนึ่งคือฝนบ่ตกห่ำเนาะบ่ต้อมเนาะ
พี่น้องบอกมันจะได้ฟิน นี่ตรงนี้ นี่ นี่
สิบาดมือเจ้าแล้ว
อืม มือเหล็กพี่น้อง อืม
เอาไปไป ขนาดเป็นอาทิตย์อาทิตย์ เนาะเท่า
มี มีแต่คนถามซื้อพี่น้อง ใส่ถุงขายเลยว่างั้นนะ ไม่มี บอกตรงไม่มีเวลาเลยพี่น้อง ทำแต่งานสงกรานต์เอ่ยปีใหม่เอ่ยเร่งเข้า สงกรานต์เนาะสลุงนี่ก็
จ้ะ
งานเอาไม่ทันเลยพี่น้อง เมื่อไหร่เราจะมี เวลาทำคลิปอย่างเดียวไม่รู้
ส่งให้พี่ให้น้องกินบ่
จะได้มีเวลาส่ง
อ่ะเอาตัวอ้วนๆก็เถอะเอาพอละแหนงน้อยตัว
ของ
เอา เอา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 หากินก็ได้
อันนี้หักทิ้งพี่น้องเดี๋ยวแต่งอีกทีนะ
มาตัวพริกก่อน
ดึงเอาก็มี
พอแล้ว
หมดแล้ว
ไป อืมสวย
เดี๋ยวนี้หลายๆช่องเนาะหันมาหักแหนงหน่อไม้อย่างบ่าวต้อมแล้วเนาะ
จ้ะเพราะว่า หน้าแล้งเด้จ้ะ ธรรมดาเลยเพิ่นก็อยากกินคือกันเนาะบ่ต้อง พอได้เหนียวแล้วเท่าอืม อืมตีให้กล้องละ
อืมสวยนะ
จ้ะ
อวบด้วย
สวยๆอืมสวยๆอ่ะๆสวยๆเอ้าเจ้า ปืดปืด งามๆจ้ะ อืม สวย เอาตัวตามกันแม่ไกลๆกล้องเลยนะ อืม สั่นเลยไม่ต้องเอา
เดี๋ยวก็ได้ฟันทิ้งหมดแล้ว ไอ้ตัวนั้นเอาได้แล้วครับก่อน เพราะเดี๋ยวได้ฟันอยู่เนาะ
เด้
เราอยากมีเวลาเด้ พอได้ส่งมั้ง
ให้พี่ให้น้องเพิ่นกินเนาะ
มีคนหลายคนบอก ให้เราทำใส่ถุง ส่งขายให้ เอฟ ซี แต่ก็ต้อง ทำเสร็จก็ต้องเอาให้เต็มออเดอร์ก่อนทำแบบนั้นเนาะ
<laughs> จ้ะ มาเอาตัวนี้นะ
เพราะเรามี เรามีอยู่กี่กอสามกอเนาะ
จ้ะ
ลุงกับป้าก็ใจดีใจดี
คนให้มาหากินเนาะ ไม่ไปมัดเลย พอแล้วทำไหมแหนงน้อยแหละไป
หมดแล้ว หนังมันเล็ก
ตัวนี้ จุ่มนี้เอาได้อยู่ป่ะตัวไว้เนี่ย หักเลยจ้ะ
อืมเหนียวแท้
นี่แหละครอบอันฝนบนตกนะ ทางภาคใต้จักทางไหนฝนตกหน่อยๆบ่ตอม
อืม
ทางเฮาฝนบ่ได้ตกเลยเนาะมันจะจะถิ่มหมดเลยเอา
อืม
เอาเอาเอา
ให้แตกใหม่
เนี่ยอันนี้บ่เอาได้จ้ะสั่นเนาะบ่ตอม
จ้ะ กลางที่อย่างเดียวพี่น้อง
ผ้าน่ะสั่นเลย อืม นี่จ้ะ เอาแล้วก็ฟันลงไปนี้เด้อจ้ะพี่น้องนี่เนาะบ่ตอม บ่ได้รับแนวเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะบ่ตอมเนาะ
จ้ะ
ฟันเพื่อให้เพิ่นแตกเด้อจ้ะ โอ้ลอดตาบ่ต้อมไปได้จังใด เนี่ย นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตัดแต่งไปนี้ด้วยจ้ะ
ถ้าไม่แต่งนี้กอเพิ่นมันรก
แม่นนะ พวกเรา ยามเพิ่นเกิดสิบ่ปานใดเนาะบ่ต้อง
รกแล้ว ออกพลายามเกิดเกิดบ่งาม
เอาพอสำเนียงเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้ะ
ต้นจ้าพี่น้อง ออกบ่หลายอีหลีรอบนี้เนาะบ่ต้อม
พอได้หักอยู่
แต่ก็งามจ้ะ
โอ้โห
อิหยังเจ้า
มันคือ เป็นแมง
หน้าแล้งเนาะไม่หน้าแล้งอยากเป็นจังซี่เด้อจ้าพี่น้อง
อยากแข็งอยากนั่นไปเลยเนี่ย
เอา
อะไรนี่สลุง
จัก สั่นโพดนะ
โอ้โหได้แล้วเนี่ย อืม โอ้ ไปฝั่งนู้น
เอา หนูเอาไว้ก่อนเนาะยังบ่ทันยาวเนาะบ่ต้อมเนาะ
หน่อเอาไว้รอบหน้า
ไปน้อยโพด
น้อยจัดเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะปัดลงแบบนี้จ้ะ อ่ะ
พี่น้องถามมาตกแต่งกอแบบไหนให้ แหนงแตกออก อย่างแบบนี้พี่น้อง ดูลักษณะกอก็จะไว้ไม่กี่ลำต้นเนาะ
จับเนี่ยจ้ะ จ้ะ
เราต้องตัดออกหมดเลย
เนาะรอบหน้าจ้ะพี่น้อง ฟันเขียนคอยได้เท่าเอ้ย จ้ะ อย่างน้อยๆกินน้ำตาจ้ะพี่น้อง สวยๆจ้ะ สรุปผลงานจ้าพี่น้องเนาะบ่ต้อม
หนึ่งกระม่อง กับอีกครึ่งตะกร้า
หนึ่งกระมองหนึ่งตะกร้า เพิ่นห้องเพิ่นห้องตะกร้าได้บ่ต้อมเพิ่นบ่ได้ห้องกระมองคือบ้านสาวลุงเด้
พร้อมกับอาวุธพระ
<laughs> ไปไปปอกกันจ้า งามๆจ้ะพี่น้องจ้า แหนงอุ้มบวบเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้ะ
อ่าเห็นบ่ อันนี้ก็พอดีแกงพอดีอยู่พอดีกินเด้จ้ะพี่น้องจ้ะไปไปไปปอกว่าต้อม จ้าแหนงหน่อไม้ที่หักมาได้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งมาหาข่อยปะปอกแหนงหน่อไม้ ไปไปปอกกันเลยจ้า
ไป โอ้ วันนี้มีสามฐานเสือช่วยปอกนะสาวลุงนะ
แม่น เอาเด้อคนใดบ่ปอกบ่ให้กินเด้อ
อย่าพูดพนันเลย
สะเทือนใจขนาด
ใครไม่ปอกใครไม่ปอกไปพาไปเที่ยววันนี้
เราสิเราสิถิ่มแม่นี่ไปปลูกหน่อไม้ได้ปะเนี่ย
อีกิ่งล้มจากไปปอกมาใหม่แล้วนี่
ไปเบิ่งนมจากแม่เนาะค่ะบ่าวต๊อบ
เออมาดูนมจ้า
ไปไหม
ตัวที่ว่าอันแล้วแล้วนี่ดิมัน
เออไปแบบ
มาจ้าพี่น้องมาดูนมจ้าก่อนจ้า ระหว่างการรอ
น้ำจากหวานหวานเด้อจ้ามาเด้อจ้าเด้อ
เหลือน้อยเดียวแล้วเนาะแม่
ทำตั้งแต่เช้านุ่นนั่งเนี้ยหน่อยเดียวแล้ว
ย่างเลยเด้อจ้าดีย่างแล้ว
ย่างแล้วก็ไม่
ย่างแล้วกินไปนำ
มีท่านย่างก็มีกำลังหอก็มี
กำลังย่างก็มีจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ระหว่างรอสาวลุงกับเด็กๆปอกหน่อไม้เบิ่งเบิ่งอีแม่เราเฮ็ดเพิ่นเคยเฮ็ดขายด้วยจ้าเฮ็ดแซ่บนำได้นี่พี่น้องพุ่นน่ะ
แกะเบิ่งโม
งามบ่จ้า
แกะจ้ะนั่น
อ่ะแกะดูดูน้องนะจ้าพี่น้องแกะเลยเด้อจ้าเห็นหุ่งอยู่บ่วะ
หวานมันเด้อจ้า
หวานกรอบ อร่อยนุ่มๆข้างใน อันนี้กำลังย่างจ้ะพี่น้องจ้ะใกล้จะสุกแล้ว ยายทำขนมให้กินจ้า เลิกงานเร็วเนาะใกล้จะสุกแล้วบ่ใกล้แล้วเนาะ ไปเราไปดูไอ้นู่นเขากันก่อน
น้องบ่ปอกก็ได้
สามัคคีกันขนาดเด็ก
อ๋อร่วมด้วยช่วยกัน
ๆอ๋อ
อะไรวะนั่นเจเลยต้มเจเลย
มุมเนี่ย แหนงหน่อไม้หน้าแล้งนี่โอ้ย เปลือกนี่อันแข็งแข็งนะเปลือก อ้าวเร็วแล้ว เอาสักนิดแหละเดี๋ยวพี่น้องคนสิว่านาน ไปเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยไม่มีแจงงามแล้วจ้ะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวลุงในเด้อจ้า เนี่ยก็ไม่งามทั้งนั้นเลยจ้า ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ยเขียวงามคักน่ะ